เดี๋ยวตั้งกล้องไว้นะ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย มันเพี้ยนเหรอ
นี่ ใสสวยเลยครับนี่ครับตัวที่สองที่เดียวครับ
พ่อ
ตรงนี้ถือไว้
พ่อ
เหมือนปลาพรมเลย
เอ๊ะปลาเจ้าเกลือ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ล่วง
เอ๊ะ
นี่มาแล้ว trophy trophy trophy
ชนชน
มาคลองท่าสารต้องได้ปลากระโกกถ้าไม่ได้ปลากระโกกหมายถึงไม่ได้มาถึงคลองท่าสารใช่ไหม
นี่มาแล้วครับ ตะกบไฟสวยเลยได้มาแล้ว
อันนี้กดของแท้
กด
อันนี้กดของแท้
จะมาโอ้จะมังเลยมั้ง
กำลังแดงกำลังใจพัน
นะจะมาแข็งแดงโอ้ตัวไซส์สวยเลยครับนะ นี่มาแล้ว สวัสดีนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ตกปลากับน้าเด็จพานานามาตกปลาที่ของท่าสารนะครับซึ่งน้าเด็จไม่ได้มาที่นี่ประมาณเกือบสองปีแล้วนะครับ นะครับวันนี้น้าเด็จไม่มาคนเดียวนะครับมีสมาชิกมาด้วยนี่น้องดีมสวัสดีครับก่อนลูก
ไอ้ค่ะ
ครับอ่านี่ครับน้องเบ็ดน้องดีมรวมตรงนี้นะครับ นี่แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือผอบอครับนี่ กำลังประกอบเบ็ดอยู่เขาบอกว่าเบ็ดเขาไม่ลงไม่หมานปลาไม่กินนะครับ นี่แล้วมาอีกครอบครัวหนึ่ง นี่ครับ น้องเอ๋นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้น้องทันนี่ครับ โน่นแล้วส่วนนู่นครับชอบสันโดษครับ ชอบตกอยู่คนเดียวไม่วุ่นวายขายโน่นที่ครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับเดี๋ยวนะเด็ดขอเวลาไป ลงเบ็ดไม้แรกก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ลงเลย มาดูนะครับว่า คลองท่าสารทริปแรกในรอบสองปีของนเด็ดนะครับจะมีผลงานมาให้นานาดูไหมนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้นะ
เฮ้ย เป็นไปได้อย่างไร
ตัวแรกมาแล้ว
พ่อคะปลามาแล้วเหรอ
ครับ
ปลามายัง เพิ่งปลามายัง มาเหรอ
เดี๋ยวนะครับตัวแรกปลากินแล้วครับ
พ่อปลากินแล้ว
มาแล้ว
ยัง
กินแล้ว
ปลาอะไรลูก
ไม่ไป
น่าจะเป็นปลาปลาขมังนะครับ
ไป ตีปลาทำไมนะ
โอ้
พ่อ พ่อจะแปะที่รอยทองนี้มา
นี่
มันเพี้ยนเหรอ
นี่ใสสวยเลยครับนี่ครับตัวที่สองที่เดียวครับ
พ่อ
ตรงนี้ถือไว้
พ่อ
เหมือนปลาพรมเลย
ตอบอยู่ตอบแล้ว
โอ้ยนี่มาเหรอ
นี่ครับ คลองท่าสารตัวแรก ในรอบสองปีของน้าเด็จมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้ว
ท่าสารหมานเสมอ
นี่ครับ ประเดิมกระชังใหม่แต่ชังยาวกว่าเดิมครับประเดิมกระชังใหม่ กระชังลงน้ำแล้ว
มาแล้วครับตัวที่สองมาแล้วครับนานาครับมาแล้วมาติดกันเลยครับ เดี๋ยวดูมาลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาอะไร เมื่อกี้กินพร้อมกันหลายขั้นเลยครับแต่น้าเด็จวัดไม่ทันครับ
โอ้ใจสวย
นี่อันนี้ตัวที่สอง ปลาตะเพียนไซส์สวยครับผบชอบครับทอดกรอบ ไปครับดูแต้มต่อไป เริ่มวุ่นวายแล้วครับตอนนี้
ตะกร้อเดียวหรือตะกร้ออะไร
สำหรับทริปนี้นะครับ น้าเด็จก็เลยใช้เม็ดโฟมนะครับกับมันระเบิดนะครับจะมาลองดูว่านะครับอันไหนกินดีกว่ากันแล้วก็เบ็ดที่น้าเด็จใช้วันนี้นะครับจะเป็นเวทสิบ สามสิบนะครับจากปกติที่น้าเด็จใช้ตกปลานิลนะครับจะเป็นเวทหกสิบสองครับ มา ลองดูครับ
ปลาลูกที่ออกกล้องแล้ว
<laughs>
สวย
ปลาเจ้าเฟือ
เดี๋ยวเราเอากระชังมาโอ้ยเดี๋ยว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 ล่วง
เอาให้ป้าเลยเอาไปให้ป้า ไปนี่แก โอ้เดี๋ยวไปอยู่กันจริง โอ้เฮ้ยมาอะไรอ่ะ ปลานกเขา
เนาะ
ปลานกเขา
นี่พ่ออยู่นี่
เดี๋ยวเข้ามาลูกโอ้
โชว์ยัง
เจอแล้วนี่ไง ปลานกเขา
แม่คะ แล้วเรา
เฮ้ยพี่คันนี้เพิ่งตีเมื่อกี้เอง
แล้วเราทำเอง แล้วเราทำเอง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮะ
ของผมเลยที่เขาบอกคุณตีเมื่อกี้
คันของน้องนิวคันหมาน คันหมาน
เลยหนาว แม่ ไม่เอาเลยเอาตรงนี้ก่อนนะ
เอากินข้าวหนู ไปกินข้าวดีกว่า ตอนนี้ก็เวลาสิบโมงกว่าๆแล้วนะครับจากเมื่อเช้าที่ลงไม้แรกไปแล้วปลากินวุ่นวายมากนะครับ ได้มาสองสามตัวตอนนี้ครับถึงเวลาที่ผมต้องกินมาแล้ว นี่ครับ น้องดีมกินข้าวไข่ดาวอร่อยไหมลูก
อร่อย
นี่นะครับนี่ผอบอกินแกงเนื้อครับ นี่มาดูชุดนี้มั่ง นี่ กระทิบผัดกบมานะครับฝีมือน้องทันนะครับมือปืน sniper นะครับนี่ที่ผัดเมื่อคืนแล้วก็ผบผมทำแกงเนื้อมากินทอดไข่เจียวมากินนะครับนี่เอเอาลาบกับแกงเปลือกมากินอีก นี่ครับ ครอบครัวตัวกลม <laughs> นะครับเดี๋ยวขอเวลาเรากินข้าวก่อนครับระหว่างปลายังไม่กิน
นี่ของน้องทันปลา ขยงธง อันยกขึ้น
วันนี้เราได้หลายรูปแบบเลยนะปลาหลายสายพันธุ์มาก
อันนี้กินอะไรน้องทัน
กินมันระเบิด
มันระเบิด
โต๊ะติดโต๊ะ
เราเราไม่โฆษณา
โอเคเลย
เนี่ย นี่ถ่ายข้างล่างนี่ดูปลาเนี่ย
โอ้ยไปอีก พ่อ
นี่มาแล้ว trophy trophy trophy
ไปครับเป็ด
นี่ trophy ครับนี่มาแล้วตะโกกไฟสวย
น้องนิ่ม ชวนชวน
มาคลองท่าสารต้องได้ปลากระโกก ถ้าไม่ได้ปลากระโกกหมายถึงไม่ได้มาถึงคลองท่าสารใช่ไหม
นี่มาแล้วครับ ตะโกกไฟสวยเลยได้มาแล้ว ได้แล้ว trophy นะเรา
เยี่ยม นี่กด กดอันนี้กดของแท้
อันนี้
กดครับ กดปรากฏ
อันนี้กดของแท้
กัน
วันนี้เราได้ทุกชนิดเลยนะยกเว้นปลานิล
เออทำเรือผมด้วยนะ ปั่นเรือผมด้วยเรือผมด้วย
ถ้าตกภาษาผมผมไม่ปั่น
ที่ไหน
ผมบีบีบีเอาเฉย
ที่เขื่อนนะ
เออ อ๋อที่เขื่อนอ่ะปั่นเพราะว่าที่เขื่อนน้ำไม่แรง น้ำมันอยู่เฉยไง แต่ถ้ามาพวกเนี้ย
โอ้โหเนี่ย
แต่ถ้าน้ำไหลพวกเนี้ยผมไม่ผมผมไม่ปั่นหรอก
เอาน้ำปลา
มาที่เนี่ยนะ
ใช่
น้ำปลาอยู่นี่ไง
แค่ขยี้ขยี้เฉย
นู่นนู่นนู่น
อันน้อยนิด
ข้างขวดท็อฟฟี่อ่ะ
ปั่นปั่นไม่ไหวหรอกปั่นแล้วมันเอาไม่อยู่
ขวดเล็กเหลือแค่นี้ ขวดใหญ่
นี่ครับ ปลาสวะ แฝงไว้ด้วยปลานี่
โอ้โห
โทฟี่โทฟี่
ในผักตบเยี่ยมมีสิ่งสวยงามซ่อนอยู่เสมอ
ทำไมทำไม่ยัน
ปลาอย่าง
เมื่อกี้มันพันกัน
ตะเพียนหางแดงเหรอ
ใช่ไหมสโลแกนท่าสารมาเสมอ
เอ้ยถ้าไม่ มาท่าสารถ้าไม่ได้ตะกบถือว่ามาไม่ถึงนะ
อืมโอ้นั้นที่ตกตรงนี้ไหน ไหนแล้วที่ปล่อยตัว นะครับตอนนี้ก็ สามโมงยี่สิบแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการ นี่ครับย่างลูกชิ้น แล้วก็มีส้มตำนะครับ
อันนี้อย่ามองของเขา
ตำคุกตำ
นี่
ใส่ใส่อะไร ใส่ผ่านกระทะก็กรอบ
เย้ข
กรอบได้ได้เนี้ย
เอาผ้ามาลูก
แม่ยังมาตัวไป
เอาได้
ยังมาตัวไปอ่ะ
เอาผ้ามา
แม่ปลามายัง แม่ปลาไม่เดียวแล้วไม่กินอ่ะ
ไม่กินตัวนี้ก่อนฮะ
แม่ปลาไม่กินเหรอ
เอาแสดงว่าตัวชายกระดูกมีแต่ตัวเล็ก
แม่มาปลาจากตรงนี้เหรอ
ทำไมเบ็ดมันเกะยาก ลูกเดินอ้อมข้างหลังป๊า
แม่มีปลาตัวเล็กเหรอ แม่ แม่จ๋า
ครับโอ้ระวัง มีที่ที่ถึงหัว แต่ว่ามีตัวเล็กปลาขายตัว
กินไปนานๆไม่กินมันย่าง
มันเป็นขยะ
เป็นไร
ไอ้ปลาปลาสีแดงเหรอ
กับด้ามไม้ใช่ไหม คนนี้ให้ก่อน
กำรอเขาหน่อยนะ
ไอ้หนูไอ้หนูหมดแล้ว
หมุนไม่ได้มันแข็ง
มาย้ายมาตกตรงนี้ดิ เดี๋ยวหนูไอ้นี่ให้ขอขอกิฟ
มันตกข้างไอ้น้อยเนี่ย
ขอกิฟพี่เก่งเอ้พี่นั่นนะ แต่ซื้อตัวข้างนั้นนะเด็กมา
โอ้
จะมาโอ้จะมังเลยมั้งไง
เฮ้ยมันมันหางแดงอ่ะ
กำลังหางแดงกำลังไกลพัน
จะมัง
นะกระมังหางแดงโอ้ตัวไซส์สวยเลยครับนะ
ดูใหม่
นี่มาแล้ว
กำลังหน้าหนาว
อ่าไปซื้อแต่กระทั่ง
ได้
ตอนแรกก็นึกว่าปลากิน
ป๋าแกก่อนป๋าแกก่อน
ได้
กำลังหางแดง
ก็ถึงอยู่กับใครทำไมกัน
ปลากำลังฤดูหนาว
หัวเหรอ
สองมือ
ทำให้ เดี๋ยวนุ่มๆเอาน้ำพริกมาดิ
พี่ตาตัวใหญ่เหรอ ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่จริง
พ่อมันตัวใหญ่ไหม
อ้วนตุ๊บเลย ก็ไปซื้อมาหนึ่งแถมหนึ่ง แม่วิ่งไม่เหนื่อย
อะไร
เขาเลิกเลย
แม่
แม่ เข้าแล้วนะ
นี่เป็นอย่างนี้
ย้ายย้ายหายมาพวกผม
อ่า
หนูจะแย่ไง
เป็นไรพ่อ
โอ้
แม่อยากเอามันนะ
หนูหมุนไม่ดีเหรอ
เนาะเรียกเบาๆวะ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่เบาเลย
อ่า อะไรอยู่บ้าง
ที่เมื่อกี้มันก็ว่ายตามมา มีไหม
อืมไม่มีแล้ว
ใหญ่เหมือนกัน เก่งเลย
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว ปลามาแล้ว
มีหรือเปล่า มาเปล่ามีปลาเปล่า
มีปลา ได้เหมือนกัน
โอ้โอ้โอ้
เย้
กัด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 
เย้ ปลาตัวเล็ก
เฮ้ยที ที ได้ปลาตัวตัวแค่นี้มาแต่เมื่อกี้มันกินกันโค้งเลยแล้วเกล็ดหายหมดเลยเนี่ย
ว่าตัว
เออ
พ่อ พ่อนี้ใส่อะไร
ตอนแรกกันเรื่องมันดึงอ่ะ
แม่นี่มันเล็กไปอะ แม่น้องได้ปลาตัวเล็กปลาตัวเล็กไหม ตัวเล็กเหรอ แล้วตัวเล็กวิ่งเร็วไหม วิ่งเร็วเหรอ เอ๊ะเธอได้ดู
แล้วแต่หนูเลยหนูอยากปล่อยไหนก็ปล่อย
แม่แล้วมันตัวเล็กไปอ่ะ
ไอ้ปล่อยน้ำก็ได้
ใส่น้ำเหรอ
เล็กอ่ะเออเล็กเก็บไว้เดี๋ยวเก็บคืนเก็บคืน โอ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่ไหม
ใหญ่
ค่อยๆลากมือ อย่าให้หย่อนนะ
แม่ปลามายัง
เดี๋ยวยุ่งกับแม่
เอ้ย
นะครับ นะครับขอบอนะครับบอกมีไซส์ครับ
ทำไมมันเงียบแล้วมันไม่สู้มือแล้วนะ
เออ อืม มีอยู่ไม่เหรอ
เย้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  เออ
อุ้ย
หลุดครับเรียบร้อย
อุ้ยทำไมมันหลุดอ่ะ อุ้ยรอบหลังถ้าเจอตัวใหญ่พี่มาทำเองเลย รู้สึกผิดยังไงไม่รู้
ก็จะมาสรุปผลงานในทริปนี้ให้น้าๆดูนะครับสำหรับ น้าๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้าเด็จด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าเด็จทำคลิปต่อๆไปนะครับ สรุปผลงานแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ